โอเค อันนี้มาจากลูกค้าจากอุทัยธานีที่วิ่ง
เออแล้วไอ้คันที่ไปเก็บท่อน้ำมันมันยังไม่ได้ถอดใช่ไหมนะ
ดิ่งลงมาเอาไดมาให้ เราก็ทำให้โมให้เสร็จเรียบร้อย
แล้วมันทำอะไรอยู่
เรามีเวลาเราก็ทำสีให้เข้ามามันมาคือก็คือมีเดินสายให้เสร็จ
โทรหามันมันไม่รับสาย
เดินสายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทีนี้เราก็จะ ทดลองละ อันนี้ยังมอเตอร์ยังไม่ได้สับนะ
แต่ว่ามันก็ไม่ยากหรอกก็จะสั่งงานมันนี่ไงโทรศัพท์มันมันไม่รับนะ
กระแสอ่าเราจะเดินเครื่อง
ส่วนของก็จะตัดนี่คนเดียวแล้วแหละไอ้ท่อยาว
จึงไปแล้ว โวลต์ ทั้งโวลต์ทั้งแอมป์
เออมันมียาทำอะไรแค่ล้างของเปลี่ยนซีลไปแป๊บเดียว
เราจะไปขึ้นกัน อันนี้ตั้งไว้สิบแปด สิบสี่แปด ไม่ใช่สิบแปดโวลต์นะสิบสี่แปด
อ๋อ
ก็คือถ้าอยากได้โวลต์
อยู่สากลเนี่ย
ให้ปรับเอาในนี้ นี่เลย
ไม่ต้องเอาของกลับพี่เอาของมาให้แล้วก็พี่จะสั่งสั่งมาให้มันทำเสร็จเลย
ในนี้ อยู่ตรงเนี้ยสิบสี่เก้าในรถน่าจะสิบห้ากว่าสิบหกละ
ไปตั้งนานอะไรออกมานี่ก็สี่โมงอ่ะ
โอเคครับ ไปอยู่ใน
เอาของมา นี่มันเพิ่งจะห้าโมงสิบนาที
สตาร์ด้า ใส่เสริม J โอเค